อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคลาสคลาสหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นคลาสที่ผมชอบมากแล้วก็ เป็นคลาสที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เป็นคลาสเรียกได้ว่าเป็นคลาส main ของผมเลย แล้วก็ผมมองว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่ค่อนข้างมีประโยชน์ กับเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยนะครับผม คลาสนั้นก็คือหมอนั่นเองนะครับผม หลายๆคลิปนะครับที่คุณผู้ชม อาจจะได้เห็นนะครับผมก็คือหลักๆเนี่ยผมจะเล่นหมออย่างเดียวเลยเนาะ นะครับผมชอบหมอเนี่ยตรงที่นี่นะครับมันชุบเพื่อนได้นะครับผมไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะครับผม <laughs> อย่างเช่นอันนี้นะครับก็ เก็บแต้มกันไปนะครับผม <laughs> มันคงบอกว่าพอเถอะหยุดชุบกูเถอะให้กูไปเกิดเถอะ <laughs> นี่นะครับผมก็ปั๊มคะแนนไปได้เยอะเลยนะครับผมผมผมมองว่าคลาสเนี้ยเป็นคลาสที่แบบเหมาะกับการเอ่อเล่นโซโล่มากๆเลยนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เราสามารถที่จะชุบเพื่อนได้ สอง เราสามารถที่จะ heal ตัวเองได้ตลอดเวลาแบบไม่จำกัดเลยนะครับผม สาม เรามี skill ที่เอาไว้แบบเหมือนป้องกัน แล้วก็เป็น skill เอาตัวรอดนะครับผม คือผมมาไปเล่นคลาส Engineer แล้วพบว่าเฮ้ย Engineer แม่งไม่มีอะไรป้องกันเลย นอกจากเกราะโง่ๆอันนึงที่เราให้ปาระเบิดช้าๆ แล้วมันค่อยๆงอกออกมา ค่อยๆเติบโตออกมาเป็นเกราะนะครับ ซึ่งกว่าจะปาเสร็จเนี่ยมันเราก็ได้ตายหาไป <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในขณะที่ Medic นะครับผม พอเราโดน sniper ยิงปุ๊บเรา pop smoke เลยนะ เราปาควันลงตีนเลยนะครับเราก็สามารถเป็นนินจาหายหนีหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ หรือว่าจะเป็น smoke screen นะครับที่เราสามารถปาเป็นทางยาวแล้วเราก็บวกเข้าไปในนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็น skill เป็นเอ่อคลาสที่ค่อนข้างมีประโยชน์โคตรๆเลย มากๆเลยนะครับผมผมก็เลยมาแนะนำกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเอ่อ Delta Force นะครับผมคลาสเนี้ยก็จะเป็นคลาสที่ผมแนะนำให้เล่นเป็นคลาสแรกเลย นะครับ บางคนอาจจะเล่นเอ่อตัวเขาเรียกว่าตัว Assault นะครับผมก็ได้ก็โอเคเหมือนกัน อันนั้นเขาก็มีมี skill ปาควันเหมือนกัน มี skill ปาควันเหมือนกัน นะครับ แต่อาจจะไม่ได้มี smoke screen หรืออะไร อ่าแต่ว่าข้อเสียที่อาจจะเจอเนี่ย แต่ผมว่าถ้าสมมติว่าคุณเริ่มมาเล่นตัวนี้ตัวเป็นตัวแรกตัว main นะ คุณไปเล่นตัวอื่นเนี่ยสบายเลย เพราะว่าปืนนะครับผม ส่วนใหญ่ปืนของหมอเนี่ยจะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ ส่วน เอ อาร์ ที่มีเนี่ยก็จะไม่ได้แบบดีมากนักนะครับ ก็จะมีแบบมีปืนคาร์สิบห้านะครับ ปืนเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะเป็น เอ อาร์ ที่โอเคนะ แล้วก็จะมีแบบนอกนั้นก็จะเป็นปืนไม่ค่อยดีเลย เค สี่หนึ่งหก เอ เค เอส อะไรเงี้ย กระสุน กระสุนอย่างอย่าง เค สี่หนึ่งหก ก็จะมีปัญหาเรื่องความเบานะครับ แล้วก็เรื่องแรงดีดนะครับ ใครไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างแรง ส่วน เอ เค เอส นะ ก็มีปัญหาเรื่อง bullet velocity นะครับ ยิงแบบเหมือนกระสุนมันหายไปไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เออฉะนั้นปืนที่ผมแนะนำสำหรับคลาสหมอนะสำหรับใครที่อยากจะเล่น Medic นะครับ เป็นคลาสหมอเป็นคลาสแรกเนี่ย ผมก็จะแนะนำปืน เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า ปืนนี้ค่อนข้างดีนะ ได้ทุกเกือบทุกระยะเลยนะครับผม โดยโดยเฉพาะระยะใกล้นะครับ ระยะกลาง นะระยะไกลก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องแบบยิงเผื่อๆหน่อย ส่วนปืนอื่นๆนะครับที่แนะนำนะครับก็จะเป็นปืนไบซอนนะแล้วก็ปืน เอ็ม พี เจ็ด นะสองปืนนี้ดีเลยนะครับไบซอนก็ได้ได้เกือบทุกระยะเหมือนกัน แต่ว่าความเร็วของกระสุนจะสู้ ตัว เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า ไม่ได้ ในขณะที่ เอ็ม พี เจ็ด นะระยะใกล้เนี่ยโคตรดีเลยโอกาสชนะการ fight เยอะมากๆนะครับ แล้วก็แทบไม่จะต้องแทบไม่ต้องเอียงเล็งอะไรเลย ก็คือสามารถ hip fire ได้เลย ถ้าสมมติอยู่ระยะใกล้อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยู่ระยะกลางก็เล็งนะครับผม หลักๆคลาส Medic เนี่ยจะมี สอง ตัวละครนะครับ มี สอง ตัว Operator นะครับ นั่นก็คือ Stinger นะครับ ที่ชื่อจริงชื่อว่ารอยสมี แล้วก็ Toxic นะครับ เป็นผู้หญิงที่ที่ชื่อว่าโซยานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าหลักๆผมจะแนะนำให้ใช้ ตัว Stinger เพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างใช้ง่าย มันจะคล้ายๆกับคลาส Medic ในเกม Battlefield สำหรับใครที่เล่น Battlefield มาน่าจะรู้ นะ แต่ว่า Toxic มันจะมีความซับซ้อนขึ้นนิดนึง มันจะปล่อยแมลงอะไรเงี้ย ฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับตัวแรกนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นตัว Stinger นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ครอบคลุมนะ ไม่ซับซ้อนนะครับผม
Help please. Man, help please.
คือถือว่าเป็นสำหรับผมนะ ถือว่าเป็น Jack of all trade เลยนะครับ
Chinese guy
ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกเรื่องของอาวุธ
right.
เราจะไม่ได้รับอาวุธดีๆ โดยเฉพาะพวก Assault Rifle อะไรเงี้ย
Help.
จะไม่ค่อยได้
Come.
นะครับผม พวกปืนดีๆ อย่างเช่น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เช่น ซี สิบหก นะ แล้วก็ปืนอื่นๆเนี่ย คือมันจะอยู่ในคลาสอื่นหมดเลย อย่างเช่นคลาส Assault เนี่ยจะได้ปืนดีเยอะ แล้วก็คลาส Recon นะครับ หรือ Sniper ก็โอเค นะครับผม คลาสเอ่อ Engineer ก็ได้ปืนดีค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม ในขณะที่ของ Medic เนี่ยจะไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าก็โอเคนะครับ ก็ใช้ Stinger เอ้ยไม่ใช่ก็ใช้เอ่อ เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า อย่างที่ผมบอกไปก่อนนะ เอาละครับผมหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ผมก็ มาแนะนำคลาสสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวให้ชม gameplay อะไรต่อละกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็หากชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมให้ Arc TJX เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Attacking objective Charlie two.
Let's go there. This way. Clear the area. Swapping back. Let's go there.
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
This way. Enemy tank located.
Enemy soldier located!
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two. Roger that. Artillery barrage incoming.
Oh my god.
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two. Allied forces are engaging at objective Charlie one. Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
Artillery barrage ready.
Move there!
The enemy in objective Charlie one has been neutralized. Be advised,
Target located!
enemy troops are attacking objective Charlie two. They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines.
Oh.